มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจร้องไห้ไม่ได้อยากเป็นคนเลิกนะคะ กรรชัยถึงกับชม พูดถึงอาเล็กพิรุธหนักเลยค่ะ เปิดเรื่องราวความรักที่ต้องจบลงไปของโบเมลดา ร้องไห้ไม่ได้เป็นคนอยากจะเลิกตั้งแต่แรกนะคะ นางเอกสาวโบนะคะ ล่าสุดมารายการสามแซ่บเจอเหล่าพิธีกรทั้งหนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยา และแอฟทักษอรล้วงลึกความสัมพันธ์ที่ต้องจบไปกับมิกทองระยะค่ะ โดยปล่อยทีเซอร์รายการสามแซ่บหนุ่มกรรชัยถามโบ ถึงรักที่ต้องเลิกรานะคะ เจ้าตัวยอมรับว่าร้องไห้ เมื่อถามว่าเจ้าตัวไม่ได้สมัครใจที่จะเป็นคนเลิกตั้งแต่แรก โบเองยอมรับว่าใช่ แถมหนุ่มกรรชัยถึงกับออกปากชมสาวโบด้วยว่า น้องก็แมนเหมือนกันนะ โดยโบยืนยันสถานะตอนนี้โสดค่ะ เมื่อพิธีกรถามถึงหนุ่มอาเล็กธีรเดชนะคะ อาเล็กทำอะไรให้สาวโบถึงกับออกอาการเขินพิรุธหนัก ติดตามชมรายการสามแซ่บแบบเต็มๆ อาทิตย์เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ